ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมอัมพล Channel และเขียดน้อยนะครับ
โอ้ย
เห็นปะ
เขียดเนี่ย
เขียดบ่
เขียดมวน
เขียดมวนอ๋อเขียดมวนครับผมนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ศาล เจ้าแม่ฮันนี่หรือศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านเมยนะครับ บ้านเมยกาฬสินธุ์นี่เนาะนะกวน
บ้านเมยตำบลดงลิง
ตำบลดงลิง
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับ วันนี้มากันสามช่องนะครับเพื่อมาตามต่อขอโชคลาภเพราะว่าช่องอำพ้นเพิ่นมานะครับเลขเข่าแทบทุกงวดเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะ
เพิ่นให้งวดเว้นงวดพี่มาเว้น
อืมให้งวดเป็นงวด
งวดงวดบางหันบ่เข้างวดนี้เพิ่นจะให้เข้าแน่ๆเลย
งวดก้อนเข่างวดว่างหันว่าเข่ามันบ่
แม่นเพิ่นจะให้งวดเว้นงวดไหมตามที่สังเกตงวดนี้บ่พลาด
แสดงว่างวดนี้ บ่พลาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้ นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่าแม่ฮันนี่เพิ่นสิให้เลขตัวใดสิเขาเลขปิงปองหรือว่าเลขถูกเลขเซียมซี่เนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ป้าต้อยบ่ได้มานะครับแต่ว่าป้าต้อยให้ผมเอากล้อง นะครับของป้าต้อยมาตั้งถ่ายทำนำเพราะว่าป้าต้อยติด อ่าดูแลแม่กำลังป่วยเนาะครับก็ผมก็ได้มานะครับมากับหนุ่มอามมากับอำพลเพื่อมาถ่ายอ่า คลิปขอโชคลาภเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านให้ได้ ตามกันเนาะครับให้ได้มีโชคมีลาภเนาะกันไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตามต่อขอโชคลาภแล้วก็ไปจุดธูปเทียนกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อ นะครับขอโชคลาภนำแม่ฮันนี่ศรีอีสานนำกันนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องป้าต้อยนะครับมันก็ให้ผมเอากล่องมาถ่ายทำนะครับขอโชว์ลาบน้ำแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าป้าต้อยเล่าติดนะครับ ดูแลแม่ป่วยนะครับที่ ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ต้องดูแลเพราะว่า แม่ยายผมหัวใจหัวนะครับต้องให้ คนดูแลลูกเต้าก็ต้องดูแลเฝ้า ใกล้ชิดตลอดนะครับเพื่อ เกิดอาการหัวใจเล่า เต้นบ่ปกติหรือว่าเริ่มเงยล้าหาอย่างไรก็ต้องได้ดูแลอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับแทนป้าต่อยด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมไปขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพื่อนะครับเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านที่กำลังติดตามนะครับเพราะว่า แม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่เพิ่นให้โชคงวดเว้นงวดพะนะ อำพ้นนะครับเพิ่นมางวดก่อนเลข เลข เข่าแต่ว่างวดบ่หันบ่เข่านะครับท่านผู้ชมเพิ่นวางงวดนี้เข่าแท้นะครับเพิ่นมั่นใจมื้อนี้สิไปขอโชคลาภนะครับโดยการเขย่าเซียมซี่จับลูกปิงปองและจุดธูปนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะครับ
ตำบลดงลิงแล้ว แล้วนะครับ
เบาเขียดเหมือนมีอะไรหรือเปล่านะครับไม่แน่นะอย่างเบาเขียดนี้นะ เพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับขอโชคขอลาภ
ตอนนี้เบาเขียดขึ้นไปด้านบนอยู่นะครับ
สำหรับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เพิ่นกำลังไปไหว้อธิษฐาน เอาบ่แม่นเพิ่นสิล่ำพร้อมบ่เนี่ย
เสียชีวิตเกิดวันที่ยี่สิบสองตุลาปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับแล้วก็เสียชีวิต
ไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า กล้องผมตากแดดนานๆไม่ได้นะครับ จะ drop ทันทีต้องขึ้นไปด้านบนก่อน
นะครับที่หกกุมภาพันธ์ปีสามห้านะครับรวมอายุ
เบาเขียดมันกำลังล่ำถวายแม่ฮันนี่
สุดยอดงามครับผู้ชม
ยี่สิบเอ็ดปี
ครับการล่ำเพลินนี่ครับ
นะครับสำหรับศาลนะครับ
อืม
อืมโอเคครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่ะ
ศาล นะครับว่าท่านผู้ชมทางไหนนะครับหรือเอฟ
โอ้ดีเลยท่านผู้ชม
ซี
ครับ
นะครับ
เอฟ ซี นะครับอยากจะมากราบไหว้นะครับ
อ่า อันนี้เขาก็จะมาบนไว้
ปัจจุบันนะครับ
ที่มาสอบมาอะไรอย่างเงี้ย
วัดบ้านเมยนะครับอยู่
อ่า
ตำบลดงลิง
ครับ อันนี้ก็จะมาจับเลข
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ตรงนี้ด้วย
วันนี้จับเลขปิงปองบอกนี่ว่า
ที่เขานั่งเนี่ยอะไร
ปิงปองเซียมซี่กับอ่าจุดธูปเนาะ
เนี่ยครับ
อืมนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ กับแม่ฮันนี่
ครับ
นี่ครับ
เป็น
โอ
ซึ่งก้ระดูกของเป็นจากอยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชม นะครับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับนี่ก็ นะครับเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี นะครับมาขอโชคลาภ นะครับงวดของวันที่สามเอ็ด
แมน
เราน้องอามเนาะ
แมน
กรกฎาคมปีหกหก
ครับ
นะครับ
เอาบ้างมีคนมาจุดถูกเลยนะก่อนนะ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ ถูกมันแตก
เอาคือแตกครับ
ก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
มันแตกเพราะมัน ตอนน้ำมันมันแตก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพื่อไปไปจับมัน อ๋ออ่า
นะครับท่านผู้ชม
อ่อนอยู่
เขาแตกไปเลย
แตกไปเลย
บ่าวเขียด
กระบุ้งเรียกว่าเป็นเหล็ก
กำลังล่ำถวายแม่ฮันนี่นะครับท่านผู้ชม
คือว่าเป็นมาท่านไหนตรงนั้น
กระบุ้ง
อาจจะต้องจุดใหม่
จุดไหมหรือเปล่าเป็นแผลเห็นเขามากเลย
โอ้
อืม
อะไรจุดไหม
เอาเบาเกิดขึ้นล่าง
เป็นล่ำตอบอเขาเจ้าสีเขาเดียวเลยนะ
อืม
อ๋อ
อ๋อถูกโชคดีเป็นล่ำอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เป็นแม่หนึ่งสีสารที่ดูเบาเขียดด้วย เบาเขียดล่ำมาซื้อกับพ่อ
อ่าสาธุอ่าเบ้าเขียดเป็นล่ำถวายแม่ฮันนี่แล้ว
ทำเสร็จแล้ว
อ่าเบ้าเขียดกะนางลงเด้อนางลงบัดนี้เตรียมธูปเทียนกราบไหว้แม่ฮันนี่
เอางี้เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันดีกว่า
นะครับท่านผู้ชม
กราบไหว้ท่านผู้ชมนะครับนะ
ไป
นั่นนะก่อนครับ
เดี๋ยว ตั้งกล้องไป
ถ้าจังสี่เขาสามารถครับ
จุดธูปเทียนกราบไหว้เพิ่นก็
นะครับได้แล้วนะคนต่าง
อืมนะครับท่านผู้ชม
ตั้งกับลายนอน
แน่นอน เอาเด้อเฮ็ดแบบใดเอาน้องน้องอามแบบไหน
เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะขอตั้ง
นี่นะครับ
พอดี
กล้อง
พอดีตั้งว่าท่านนะครับท่านผู้ชมขอโทษ
อืม
อ่า
หลายๆนะครับ อยู่ที่ศาลคุณแม่นี่สีศาลเนาะน้องอามเนาะ
แม่นแล้ว ครับ แบบนี้เลยเนาะ
ให้น้องอามเฮ็ดให้จักหน่อย
ท่านผู้ชมนะกันสามอย่าง เลขทูบ เซียมซี ปองปิง
ปิงปอง
ฟังเนาะ
อ่าปิงปอง
อืม
เอา เอาก็จุดถูกกันจุดจุดจุดขอขอกัน
จะขอคนขอ
เออ
ให้น้องอามมื่อนี้ขอคนละอย่างนั่นบ่ น้องอามขอเลขทูป
เลขทูบ
เออเอาขาเป็นออก ว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
บอกเขียดเดี๋ยว นั่งส่ง ส่งจิตนะ นั่งส่งจิต
เดี๋ยวสิให้พี่มาวิน
บอกบอกแม่ฮันนี่
เอาเลยปิง
น้องอามขอเลขทูปพี่
แม่น
อ่า
มาวินหยิบปิงปอง
ได้เลยครับผม
ผมเขย่าเซียมซี่แล้วกันเพราะว่า
ครับ
ครับผม
เนี่ยขอคนละอย่าง
เพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวให้เบาเขียดนั่งส่งจิตอธิษฐาน บอกแม่ฮันนี่ว่าให้โชคให้ลาภงวดนี้แม่นๆเด้อ
อืมขอคน
เขียดเพิ่งจะดูไปดีๆดีๆอืมเดี๋ยวมันตก
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสถานที่ครับแคบเดี๋ยวผมขอนั่งอยู่ด้านนอกก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ เออเบาเขียด
เดี๋ยวให้นุ่มอาร์มอำพ้น กับเบ้าเขียดเป็นอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม
เตรียมซีนะอ่ะนักวันทูบเลย
โอเค
ทูบแจกกระจายเลยครับ นะครับผม แกนำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
เออ เห็นไหมมันจะจุด
ช่วงระหว่างที่เราจะจุดเลขทูบอะไรกันนี่นะบอกเขียนนั่งสมาธิบอกแม่ฮันนี่ ซื้อ ให้เขาตรงๆเด้อโอเควะ
นะนักกวนเอาถูกมาอีกเนาะ
นะครับเอ่อเห็นเพิ่นพากันมากราบไหว้นะครับศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีสาร
เนี่ยบังหันบังหัน บังหันนะ
อืม แต่ว่าเพิ่นพากันจุดธูปเจ็ดดอกนะครับท่านผู้ชมผมจะขอจุดเจ็ดดอกแล้วกัน
อืม ครับ
จุดเทียนมาแน่นอน โอเคนะครับ
เดี๋ยวนี้เบ้าเขียนกำลังเพ่งเลยกำลังเพ่งว่าซื้อกับแม่ฮันนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะซื้อกัน
คือคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่เพิ่นตามที่ขอมานะครับเพิ่นจะให้งวดเว้นงวด
โอ้
งวดมังหันบ่เขางวดนี้จะต้องเขาแน่ๆทั้งบอล่อเลย
อืม
เป็นจังสี่มาตลอดนะครับ
เขียดเขียดเขียดว่าค่อนข้างสิมั่นใจวะมั่นใจอยู่ครับท่านผู้ชม
เห็นไหมเยี่ยม
เดี๋ยวเบิ่งกล่องกันเดี๋ยวเอาวินนะ
อ่า
กล่องกันหมดเลยนะก่อน
โอเค
อ่ะ
อ่ะทูบ
เห็นไหมเรื่องตักถูก
งวดนี้มาแน่นอน
สามตัวตรงๆ
มาแท้งวดนี้
วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นให้แน่นอน
นะครับ
เพราะว่าเพิ่นแท้งวดเป็นงวด
สาธุเออแม่
งวดเป็นงวด
ขอสามตัวตรงๆเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ว่าเขียนว่าจังไหนมีความคิดจังไหนอ๋อซื้ออยู่ก็ยังซื้ออยู่นะก่อนกำลังซื้ออยู่
ได้บ่
บ่ได้บ่แม่แม่อ๋อเออแม่ท่านผู้ชม
ขอเพิ่นดีๆเด้อว่าวเขียด
อืม
แม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้ตั้งใจขอเพิ่นดีๆตั้งสมาธิดี
อืมตั้งใจดีๆเบ้าเขียดเลย แม่ฮันนี่ศรีอีสานศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเด้
ๆขอเด้อ
อืม
ขอตัว
อ่ะนั่งสมาธิเด้อ
นั่งสมาธิก่อน
อ่าท่านผู้ชมนะครับไปสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้ลูกหลานนี่เดินทางมาตั้งใจมาขอโชคขอลาภโดยตรงเนาะจากร้อยเอ็ดกับบุรีรัมย์
อืม
ปังแน่นอน
ปังเลย
เดินทางมาโดยตรงมาขอโชคขอลาภก็คือเลขธูปเลขปิงปอง เลขเซียมซี่ ลูกหลานได้ขอเลขธูปแล้วอัมพลพฤติขยันเซียมซี่ มาวินพฤติจับปิงปอง เอาปังปังๆเด้องวดนี้ของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่จัดปังปังๆโลดให้เพิ่นโลด ให้เพิ่นได้มาหาหอดหมองหอดบอลอยู่บ้านเมยหมองนี้แม่นบ่ล่ะ
แม่
ให้เพิ่นมาหาว่าบ้านเกิดแม่ฮันนี่อยู่ไสอยู่บ้านใด
ให้โด่งดังให้ดังเปรียงป้าง
แม่นครับผม
ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภแล้วคุณแม่ก็จะได้บุญกุศลไปนำคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่
แม่น ครับผม แม่น
ถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำบุญให้ เอฟ ซี ซอยเหลือผู้ที่ยากไร้เนาะพี่มาเพียนเนาะ
แม่นครับผม
ให้เพิ่นได้หมดทุกข์หมดยาก
แม่นครับ
แล้วก็คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะเกิดบารมีเป็นบุญกุศลทางยิ่งใหญ่ที่สุด
ยิงย่างยิงเลยนะครับ
ไปเป็นนั่งฟ้านั่งสวรรค์
แม่น
ครับเพราะว่าเป็นสร้างบุญบารมีซอยเหลีย
แม่นคนลุกเลย
คนยาก
เนาะ
อืมเป็นนางฟ้านางสวรรค์
เอาเลย
อาสา
สาธุ
ตรงเด้อ
สาธุ
อืมเป็นไงหน้าวิน
งวดนี้ มาแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ่ะ
สาธุ
มา เดี๋ยวให้อัมพล
ขยาว
ปักธูปแล้วนะ
เขาเหยาเซียมซี
เซียมซี
ครับท่านผู้ชม
ก่อนนะครับเดี๋ยวมาวินค่อยอ่าตามทีหลัง
ครับ
นะครับ
อ่า
ค่อยจับปิงปอง
ค่อยจับไข่นะครับผมนะไข่ปิงปองอ่ะ
ปิงปองซะ
ปิงปองวะโอเคปิง
เด้อคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานมันนี่ช่องพ้น Channel นุ่มอาร์มคนเดิมพี่มาวิน Channel แล้วก็เบ้าเขียด ได้มานั่งอยู่ต่อหน้าแล้วล่ะ ถ้าจะ ให้โชคลาภในงวดนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกนี่ ขอให้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ได้โปรดหยิบเซียมซี่ออกมาสามใหม่นี่ให้เขาสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลไทยนี่ งวดนี้ขอให้มาตรงๆให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ร่ำรวยเงินทองปลดหนี้ปลดสินทุกท่านทุกคน
แม่น แม่นครับ
สาธุอ่ะ
แข่งรถก่อน
น้องอาร์มบอก เอฟ ซี ไปเลย
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่
คือสีโลดง่ายแท้
แต่ยังว่าเพิ่นหยิบให้
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาแล้วเนาะ
หลังหลัง
มาแล้วโอ้โห
จากเป่า
ระบบ
เอาสิ
ระบบเป่าใช่ไหม
อ่าอาร์มหรืออัมพ่นก็ได้จับปิงปองเลยผมสิเป่ากล้องผมก็
เอาเดี๋ยวจับอีกก็ได้นะ
อ่ะเอานุ่มอาร์มจับเลยก็ได้
ว่าผมผมไปจับว่าได
นะครับเพราะว่าพี่มาเว้นต้องเป่าก่อน
มาวินเพิ่น
ครับบ้องหันเลขอ่าเซมซี่
อืม
ตัวใดก่อน
สี่เก้าหนึ่งสี่หกหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งสี่หกหนึ่งกล้องผม
ครับ
drop ไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้
ยกลงมาข้างล่างเลยนุ่มอาม
สี่เก้าหนึ่งสี่หกหนึ่ง
ยกองค์ลงมาเลย
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ว่าประโยคเลยเอาวันนี้ละ
เต้เอาไปหันเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมผมเป่ากล้องผมอยู่
เอา
ว่า
นะครับ
จบเสิร์ฟก่อน
อืม
ลืมเอาพัดลมหน่อยมานำ
ว่าแต่ยกมันเห็นไหม เอาแบบว่าเห็น
เด้อคุณแม่ครับนี่เลย ให้ลูกให้หลานได้มีโชคลาภก่อนไง
หน่วยแรกครับ หมายเลขสี่ครับ
อ้าว
ปิงปองลูกแรก
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชม
นะครับ ดูนะเห็นเห็นนะนะ
อ้าวเห็นเห็นเลยนะครับท่านผู้ชม
เห็น เห็นเห็นกันนะไม่ใช่มันไม่เข้านี่เนี่ย
เนี่ย อ๋ออ่ะ อ่ะโอเคนะครับหมายเลขสี่
อ่า หมายเลขสี่นะเมื่อกี้
นะครับหมายเลขสี่
ทั้งควนเขาปากควนถูก
ดูนะ
<laughs> เออ
ชึบ
ลำบากวันนี้แม่ฮันนี่สีสารบรรไห้แท้
โอ้ยสาธุเด้อเห็น
หมายเลขเก้าครับ
อ้าว
ฮะ
สี่เก้า
สี่เก้าหรือ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอ้าว่าคือจะตรงกันแท้
หมายเลขเก้านะครับ
เอ้า
ตรงกันเป๊ะเชะ
บ่แมน
เชฟปะ
วางใส่เห็นเห็นเป๊ะเป๊ะเลย
อืม
ดูนะดูนะ นั่นเห็นเห็นนะ
สี่เก้า
สี่เก้านะ
โอ้โหขนลุกเลยตรงกันอีกแล้ว
ดูนะดูนะ จกกันนะ จกกันนะ
สี่เก้าหยัง
ปึ๊บ เอ้าสี่เก้าแปดนะครับผม
โอ้
สี่เก้าแปดนะครับ
แปด
สี่เก้าแปด
ปิงปอง
บางหันเกือบรุนมาเป็นหนึ่งนะบางหันนี่
โอ้โห
สี่เก้าแปด
นะครับ
หรือสี่หกแปดนะครับเก้ากับหกปีนกันนะครับ
แมน
อืม
โอเคนะตามนั้นนะ
โอ้ครับเฮงเฮง
โอเค
เกือบเกือบเป็นหนึ่งแล้วแต่เป็นหนึ่งหนึ่ง
ปังปังอ่า
โอ้โห
เว้ย
สามโตตรงๆเลยนะครับเด้อตบมือให้ครับ
ตบมือเปะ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 ได้เดียวบางหันนี่
สาธุสาธุ
นะครับเด้อคุณแม่ฮัน
เออ
สาธุ
นี่สีสาร
เอ้า
แม่ฮันนี่สีสารนะครับ
เข้ามากันสามคนบ่
นั่นเดี๋ยว
เอา
มา
เบา
สองคนครึ่งเบ้าเขียด
เอาบ้าเกียรติเป็นยังไงเนี่ย
ได้แม่ระวังไหนเนี่ย
กำลัง กำลังนั่งอธิษฐานอยู่
ฮะ ระวังไหนเนี่ย
เปิดตัว
ฮะ
ไม่เห็นหาจะตาเลย
เห็นหน้าเห็นตาเล่นปะเป็นวางไหนเนี่ย
ไป
มาบ่งวดนี่
เป็นเป็นปฏิมาบ่ปฏิให้โชคบ่ให้ลาภเขียนบ่เป็นบ่เขียนบ่ เรื่องไหน
อันนี้นี่ก็ต้องมากนะ
เออ
มันก็ต้องแม่เห็นนะเห็นตาเนี่ยมันแม่นี่
โอ
เงินมากแล้วก็ต้องมาเลย
้ อืม
บ้าหายไปแล้ว
ประโยคนี้คุ้นๆเนาะ มาเราก็เห็นเห็นหน้าเห็นตาอืม
อืม
ปงว่าเพิ่นให้บ่
หายแล้ว
ให้นะครับงวดนี้เพิ่นให้แท้นะควร เพิ่นว่างวดนี้ให้แท้
อืม
บ่แน่เด้ท่านผู้ชม บ่าวเขียดมากที่นี่เพิ่นเป็นคนแบบนี้พิเศษแบบนี้ หาแม่ฮันนี่จู่ๆมาเห็นเพิ่นจังซี่เพิ่นอาจสิสงสารเหลือตน
แม่น
บ่แน่เด้อาจจะให้ โชคให้ลาภ ท่านผู้ชมก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมเนาะอ่านั่นว่าเขียด ไปนะควรไปเบิ่งเลขธูปกัน
อ่ะ อ่ะ
ไปนะท่านผู้ชมไปดูเลขธูปกัน
ครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกันนะครับ
เออไปดูเลขธูปดีกว่าท่านผู้ชมนะครับไปดูเลขธูปเลยนะครับผมนะ อ่า
ครับเดี๋ยวดูเลขธูปกันนะครับ
ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
นี้ดูกันสดๆนะครับ
เลขที่โอ้เลขธูปนะครับผมนะ
เลข
เลขธูปเดี๋ยวนะผมขอเอานี่ออกก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวด้วยครับท่านผู้ชมเด้อขออนุญาต
นะครับให้เลขอ่าหนุ่มอาร์มดูเลขทูปนะครับตอนนี้
เลขธูปออกมาแล้วนะครับผม เลขธูปได้มา สามสองหนึ่งครับผม
สามสองหนึ่งนะครับเลขทูป
หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งครับผมขอให้มุเจ้าโชคดีเฮงๆรวยๆเด้อคือเก่าแหละครับผมอีหลอกเก่าแหละครับ นะครับสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งนะครับเลขทูป
อืมกับอาจารย์ป้อม
เออตรงกับอาจารย์ป้อม
สามสองสองสาม
เลขอาจารย์ป้อมมีสองมีสาม นะครับท่านผู้ชม
แล้วไปถ่ายมา กับอาจารย์ป้อม
อืม
มาละคน
แม่น
อ่ะเอาเบิ่งแล้ว
อืม
เออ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 
เอาหนักกวนเบื้องก้อนเลยเดี๋ยวมาดูเลขทูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เลขทูปเฮ้ย นี่ยัง
เนี่ยนะควรเอ้า นะควรสดๆร้อนๆนี่นะควร
เลขทูปความบ่
เลขธูปความบ่แม่นเพิ่นให้เลขธูปติ
โอ้เดี๋ยว
เอา
เอ้าเลขทูปกันนี่แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชม
สามสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เจ้าเบิ้งเด้อมึงเจ้าเบิ้งเด้อ
สองหนึ่ง
เลขทูปนี่
จู่ๆจู่ๆกระป๋องทูบคว่ำครับผม
กระป๋องทูบคว่ำนะครับสาม
ความลงมาเลย
ความลงมาเลยท่านผู้ชม
สองหนึ่งเลขทูปที่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม
นะครับดูสดๆเลย
เออบ่แม่นเพิ่นสิให้เลขทูปบ่
เก็บใส่เบิ่งเบาแขกท่านผู้ชม
เก็บใส่เลขเป้าเขียดเก็บใส่กล้องไว้
เอา นะควร
เพิ่นเรียกให้แล้วเลขธูปมาแท้
ตกลงว่ามาจากถูกมันปะ
แสดงว่าเขาเลขทูป
แม่น
ท่านผู้ชมทางช่องผมสดๆร้อนๆเลยนะครับสดๆ
ความให้เบิ่งเลย
นะครับท่านผู้ชม
ร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ จู่ๆกระป๋องทูบคว่ำนะครับ
อืมเก็บใส่เบิ่งเบาเขียด เนาะ ต้องให้เลขธูปแท้ท่านผู้ชมงวดนี้
ท่านผู้ชมทางช่องคนไลฟ์สดนะสดๆเลยนะเมื่อกี้นะ สดๆเลยนะครับผมนะ
อืมเป็นเรื่องที่แปลกมาก นะครับท่านผู้ชม
ลูกกระป๋องถูกอาวิน
นี่แล้ว
ลูกกระป๋องถูก
แสดงว่าเลขเลขเพิ่นเพิ่นสิให้เลขทูปแท้เลยน้องบาม
ไม่ได้เลขถูกป่ะ
แมน
บ่แน่ครับ
เห็นปะสอง
เป็นสองตา
เป็นสองตาแล้วเขียน
อืม
แม่เอ้ยถ้าหากว่าลูกหลานเฮ็ดหยังลงไปก็บ่ถือว่าควรขอโทษหลายๆเด้อ
เออ
แต่ว่าที่มาทั้งหมดนี่ก็ ตั้งใจมาหาคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยากจะมาเป็นสะพานบุญนะครับขอโชคลาภส่งไปถึง
โอ้ยน่ากลัว
เอฟ ซี ทุกๆท่าน บ่แม่นว่ามาขอผู้เดียวเด้อยากให้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้รับผลบุญผลบุญครั้งนี้นำ
แม่ครับผม
คือถ้าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่มอบโชคลาภให้บ่ว่าเป็นทางเลขสูไปเลขธูปปิงปองหรือเซียมซีนี่
อัมวาเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกก็อัมวาเด้อคนไทยถูกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า เพราะว่ายังไม่ดี
แปลกเลยเนาะ เหมือนเหมือนกับว่าเพิ่นพักใส่นะครับท่านผู้ชม นะครับ
เออคล้ายๆ
ขอเพิง
เป็นทรงสัญญาณ
จูกระป๋อง
นะครับ
คล้ายๆเป็นทรงสัญญาณว่านี่เลขที่ให้อยู่หม่องเลขธูปนี่ ประมาณนั้น
เอานี่ตอนนั้น
แม่
อืม
นี่เดี๋ยวนี้ อำตังเขาจะได้ไม่ได้ตั้งมิ่งกันยังไม่ได้ตั้งมิ่งดีเลย
อืม
เป็นบุญอยู่ นะครับถ้าหากว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะ ซอยลูกซอยหลานปลดหนี้ปลดสินในครั้งนี้ก็ขอให้เลขถูกมากตรงๆเต็มๆนะครับ
ครบแล้วที่ผมชม ของเขามา
ทราบเบาเขียดเด้อคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
อืม เป้าเขียดเพิ่นเพิ่นเป็นคนพิเศษจะถือซ่าเด้อครับ
แม่น
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
แต่ยังว่าตกตกมาอีกจังไหนมายังงงอยู่
มาดูกล้องให้ป้าต๋อยด้วยนะครับท่านผู้ชม
เอาว่าแม่
เอาวิ่ง ของ
มาบ่
เออ
มาพอ
บอกมาเมื่อใด
เบาเขียดถามนะครับ บอก
คนลุกให้หนึ่งคน
บอกผมไม่ดี เอากินเลย บอกมา
อืม
พอเลยครับไม่นี่คือมาปัดหน่อย ผมจะให้กินเลย ตอบว่า ที่แม่ที่อยากกินเลย กินลำบ่
อ๋อคือบ่าวเขียดบอกว่า ถ้าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้โชคเขางวดนี้
เจ้าโซดำ
สินำของมาไหว้
ไม่ขอเลย
เป็นของกิน
อืม
ขอ
อยากกินลาบบ่พะนะแล้วว่าเบาเขียด
ลำมากิน ก็ยังไงครับเจ้าจุเลย
โอ้ซอยจูพร้อม
เจ้ามากินแม่นี่
ขันเจ้ามัก
ที่กินอะไรที่มา
คุณแม่
อืม
บอกว่า
เอ้ยเบิ่งแล้วก็สงสารบ่าวเขียดเด้อ
เออ บ่ได้ไหน
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยสมประกอบ
วันนี้เป็น
เพิ่นเป็นคนพิเศษ
คุณแม่เพิ่นเหลือโตนอยู่ดอกเพิ่นบ่ว่าหยังดอก
เออ
แม่ หนักเลย
อืม
โอ้ยผมเห็นคน
แม่ วันนี้เห็นหนักเลยแม่เอ้ย
แปลกเลยเนาะ มันต้องพัก
อืม
อาโธ
กระถางธูปใส่
เออ
อ่ะ
เพิ่นให้เพิ่นให้สัญญาณว่าเลขสิเข้านำธูปนั่นล่ะ
โอเคเนาะเราเขียนได้ถามแล้วครับ นะครับทางช่วงเลขถูกสามสองหนึ่งในวันนุมัติ
แมนสามสองหนึ่งหนึ่งสองสาม
ชัดเจน
หึ
เออคุณแม่เอ้ย
โอ้
โอเคนะครับเสร็จพิธีนะครับ
โอ้กินเต็มๆเลยมาพี่
คนหายแท้ว่าบ้าเกียรติ
อืม
เออ
เออ
เอาสาธุ
มาในที่เห็น เพียงขอเพื่อน เพียงขออะไรคือแม่เฮา แม่คือนี่อีสาน เห็นลม แกอยู่มันมาเห็นนี่เห็นหน้าข่อยโอ้โหละ กูได้เห็นมันคือแม่ อ่ามันคืองามกว่า งาม
อืมเบ้าเขียนว่า
มือไหนก็ได้หัว
เบ้าเขียนว่าผู้งามงาม
อันนี้เจ้าคือ เจ้างามเสียหาคือเจ้าไม่เอิด
อืมเสียผากับงามของแม่ฮันนี่
ลูกเขาไม่เอิด งามหูที่มันเจ้าอะ
งามทุกสิ่งเลยของหมู่เจ้า
กระเซ็ง ที่ใดใด ใดเนี่ย
อืม
สาธุครับสาธุเด้อนะครับ
เออมื้อนี้มาขอเลขก็ให้ได้แน่สา
ครับ
เอ้ย
ธุ
ตามนั้นล่ะ
สาธุเอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
มา
เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งรถถูกครับ
อ่ะ
ครับผมนะมาก็เก็บมากที่
ตามนั้นนะครับ ไป
ก็เก็บเป็นเต็มที่นะครับ
สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ฮันนี่
ตั้งใจมาขออีกนะครับเป็นทูบสามสองหนึ่งนะครับ
สามสองหนึ่งนะครับเลขทูปที่ศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
สองหนึ่ง ตรงนี้เลยนะครับ
สามสองหนึ่งนะครับดูชัดเลย
เลขทูป
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ไปเดี๋ยวพอผมพาท่านผู้ชมขึ้นขึ้นไปด้านบนศาลก่อนนะครับไปดู
แต่ว่า
ธูป
นี่ของใจเลยอาวินตัวเอาตามคนทำตั้งผู้จับเองดิ
เนาะแปลกอยู่เด้
ทำตั้งเองดิ
อ่ากล้องกล้อง
ตั้ง
ต่างยังว่ากระเด็นมาได้จังได
ปาต้อยผม
ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่
ผมจับให้เพิ่นนะครับ
เอาตรงเด้อ พูดของตรงเลยกล่อง
อ่าก็
เอาบอกเลยนะท่านผู้ชมจู่ๆกระป๋องทูบเนี่ย
แปลกอยู่เด้
นี่นะคนเนาะ
แม่น
เอาตั้งวันเรื่อง
ก็ยังว่าคือขวมลงมาเลย
ผมผมจับได้ทูบผมตั้งไว้หมดตรงนี้แต่มันคือขมลงมาได้ เอาเอานะคน
เป็นอาทิ
นะครับมีเรื่อง
เอามาเพิ่นให้เลขทูบ
ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
แปลกเกิดขึ้นที่นี่
เอามาเพิ่นให้เลขทูบ
ที่ด้านในนะครับท่านผู้ชม
แมนเลขทูปมาแน่
ท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วนะครับเพิ่นให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
เป็นอัฐินะครับท่านผู้ชม
นะครับต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณแม่ในศรีอีสานเด้อวันนี้ค่ะถ้าหากว่าลูกหลานเนี่ยยังผิดพลาดลงไปก็ต้องขอโทษขออภัยมากครั้งนี้ขอให้คุณแม่ในศรีอีสาน นะครับได้มอบโชคลาภให้ก้อนใหญ่ทุกท่านทุกคนเด้อคุณแม่ ลำบากหลายจน
ไลฟ์สดจู่ๆนะจู่ๆ เมื่อคนนะ
แม่น
ก็เรียกว่าคนเพิ่นไลฟ์สดจู่ๆความเห็นเห็นเลยนะครับคุณผู้ชม ความเห็นเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมนะ
หรือว่าก็จะให้เราถูก
ก็ยังอยากก็ยังมั่นใจอยู่ในแน่นอน
สามสองหนึ่ง
เออ
นะครับ
เออ ท่านผู้ชมนะมาเราจะคนนะเอา
ไปนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับเอาตามนั้นนะครับอย่าลืม
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบล่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคดีปังๆน้ำแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับทั้งช่องมาวินช่องป้าต้อยนะครับอัมพล Channel นุ่มอามคนเดิมด้วยนะครับวันนี้มากันสี่ช่องนะครับแต่ป้าต้อยไม่ได้มานะครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับก็จะได้กราบลา
ก็เดินทางมาจาก
แม่ฮันนี่ศรีอีสานไปแล้วนะครับ
เป็นบ้านเกิดแม่ มาเกิดนะครับว่า ที่นี่กระดูกก็อยู่ที่นี่นะครับเขา เอามี
ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคโชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิม อำพล Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมป้าทิพย์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีปังๆ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ